สวัสดีครับนะครับต่อจาก EP หนึ่งนะครับตัวนี้เป็น EP สองนะครับที่หลังจากคัดเข่าเสร็จเรียบร้อยนะครับของรุ่นเอ่อซูเปอร์เทอร์โบคู่นะครับคัดแยกพันธุ์ข้าวบดลำละเอียดออกมารอบเดียวไม่ต้องบดซ้ำนะครับผมตัวนี้นะครับกับมาสีให้เบิ้งนะครับผมนะครับนี่ก็คือท้ายคลิปจริงๆนะครับอ่าให้เห็นจะๆนะครับว่าคัดออกมาแล้วนะครับมันหลอนบอนะครับผมอ่าส่วนเม็ดหญ้าเม็ดหยังก็ออกนะครับแต่ว่าพวกหินน้อยๆนะครับที่ว่าซ้ำกันกับข้าวเปลือกนะครับก็ยังมีเล็ดลอดออกมาอยู่นะครับผมนี่ของเขากับทายกันจริงๆนะครับผมอ่าถึงจะคัดออกแล้วนะครับเนี่ยแต่ยังมีผลมากครับข้าวปลาอยู่นะครับผมอ่าชุดที่ว่าเป็นชุดร่อนนะครับอ่าซูเปอร์เทอร์โบคัดแยกนะครับผมเลยก็เป็นอ่าซูเปอร์เทอร์โบคัดแยกและเทอร์โบคู่บดลำละเอียดออกมารอบเดียวนะครับนี่ส่วนที่เขาคัดออกนะครับเนี่ยเป็นเม็ดแกบเม็ดลีบเม็ดเบานะครับผมนี่ก็เป็นในยานะครับอ่าเม็ดลีบนะครับที่เขาคัดออกนะครับแล้วก็เป็นพวกเศษหินเศษฟางนะครับเนี่ยเศษหินเศษฟางดอกหญ้าขี้กากนะครับผมถึงแม้เขาจะคัดออกแล้วนะครับเวลาสีออกมาแล้วนะครับก็ยังมีเขาดอกหญ้าออกมาน้ำเขาปลายนะครับเขาหักนะครับส่วนเขาที่หนึ่งหินที่ขนาดเท่ากันกับเขาเปลือกนะครับก็ยังเล็ดลอดออกมานะครับต้องเข้าใจด้วยว่านะครับตาข่ายที่เขาเปลือกลอดลงได้หินที่มีขนาดใกล้เคียงกันกับเขาเปลือกนะครับก็ลอดลงได้นะครับของช่างโต้งนะครับรีวิวจริงสาธิตจริงตรงปกไม่จกตานะครับผมอธิบายตามการใช้งานตามประสิทธิภาพของเครื่องนะครับผมเฮ็ดอันใดได้ซ้ำไหนช่างโต้งก็แจ้งไปซ้ำนั่นนะครับผมอ่าส่วนเขาที่แยกออกมานะครับของเฮาบออ่าบอโมนะครับว่าออกเบิดนะครับอันนี้ของจริงนะครับมีออกมาบ้างนะครับผมอ่าเรียนลูกค้าที่เคารพเลยนะครับผมอ่าของหมองอื่นก็คือกันนะครับผมเพียงแต่ว่าเขาจะบอกหรือบ่บอกเฮานะครับผมสินค้าทุกอย่างนะครับเครื่องมือทุกอย่างมีชำรุดสึกหรอแน่นอนครับผมของเฮามีอะไรนะครับและทีมสร้างนะครับไปค่อยบริการนะครับผมรับซ่อมและจำหน่ายอะไรเครื่องสีขาวน้อยทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับผมเนี่ยครับการันตีจากลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำนะครับผมซึ่งตอกย้ำเรื่องคุณภาพและบริการนะครับอ่าช่างโต้งการันตีครับผมของเฮาดูแลลูกค้ามาตลอดนะครับผมนี่เป็นห้ำละเอียดนะครับที่เฮาสีออกมาแล้วนะครับบ่ต้องมาบดซ้ำนะครับผมสาธิตจริงรีวิวจริงนะครับตรงปกไม่จกตานะครับเฮ็ดอันใดได้ก็บอกว่าเฮ็ดได้ครับผมเฮ็ดได้บ่เฮ็ดบ่ได้ก็บอกว่าบ่ได้นะครับผมได้ซ้ำใดก็บอกว่าได้ซ้ำนั่นนะครับผมอ่าพี่ถือโทรศัพท์ผมเนี่ยเอาเดี๋ยวจะเทรำอ่า อันนี้ก็คือ ลำที่เข้าสีออกมารอบเดียวนะครับ ของรุ่นซุปเปอร์เทอร์โบคู่นะครับ คัดแยกพันธุ์ข้าวปลูกนะครับ ไม่ต้องบดรำซ้ำนะครับ รุ่นนี้ท็อปสุดช่างโต้งเฮ็ดออกมาไม่ล่าสุดทึ่งติด ชุดคัดแยกนะครับ เบิ้งดูเนี่ยห้ำนะครับผมมุนป่านห้ำครับผม สาธิตจริง รีวิวจริง ตรงปกไม่จกตานะครับ อของเราทำอะไรได้เราก็บอกว่าทำได้ทำไม่ได้เราก็บอกทำไม่ได้นะครับผม นะครับ อ่า นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมอ่า คอมเมนต์เข้ามาทักถาม ทักทายถามไทยกันได้นะครับผมสามารถ add ไลน์กันได้นะครับ สนใจรุ่นใดนะครับ อยากสอบถามรุ่นใดก็เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม ห้า สี่ ครับผมช่างโต้งยินดีให้คำปรึกษาและบริการนะครับผมฝากไว้กันด้วยนะครับผมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้โชคดีมีมันนี่ใช้ แม่ยายงามน้องเมียสวยพ่อตารวยด้วยกันทุกๆท่านนะครับผมจากกระผมหนุ่มรูปหล่อหนี้สินพอสมควรช่างโต้งคนมักสีนะครับผม อ่ากราบ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมรับฟังและ อุดหนุนนะครับผมช่างโต้งนะครับผมขอบพระคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ